สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง B Gamer <laughs> วันนี้ผมก็อยู่กับโจ๊กเกอร์นะครับ แห่งจักรวาล ดี ซี Comics นี่ อยู่มีเล่นนะ <laughs> วันนี้ผมจะเล่นโจ๊กเกอร์นะคะ ซึ่งโจ๊กเกอร์ก็จะมีสองตำแหน่งด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ ตำแหน่งแรกคือเลนเอสเบอร์ดากอนหรือว่ามังกรนั่นเองครับผมโอเค แล้วก็ตำแหน่ง carry แน่นอนว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นตัวระยะไกลครับผม passive หรือว่า skill ติดตัวของโจ๊กเกอร์นั่นก็คือ นี่เลยครับคือทุกสิบวิเนี่ย skill สองโจ๊กเกอร์นะครับผมสามารถออกใช้ครับผม skill สองก็คือการแบบว่า buff cooldown นั่นเอง ต่อไปคือสร้างมรณะความเสียหายครับผมเลยว่าโคตรแรง โคตรแรงเลยนะครับ skill หนึ่งก็คือจะหลวนเอง ครับผม skill หนึ่งแล้วก็ skill สองคือ skill มีระเบิดนะครับ ไม่ใช่เด็กเคลื่อนที่นั่นเองครับผม เพิ่มความโจมตีกับตัวเองผมก็จะมีนี่ผมหกเลเวลด้วยกันโอเค เฮ้ยพัด <laughs> ต่อไปส่วนโจ๊กเกอร์อีกแพทหนึ่งก็คือ ulti ulti เนี่ยจะ ulti ที่แบบว่าถ้าโจ๊กเกอร์กระโดดเข้าไปปุ๊บ ulti ก็จะแรงมากเลยนะครับ โอเค อากาศแอร์ไอ้ข้าว <laughs> อย่าสร้างอากาศได้ไหม ที่ทำคลิปอยู่วันนี้เราก็อยู่โจ๊กเกอร์นะครับ มากดตอนนี้เราท้ายน้องอยู่นะครับ ไป
เอ้ย
<laughs> ข้าวคิดแล้วมา เดี๋ยวเรามารีวิว <laughs> เดี๋ยวนะอย่าลืมกดติดตามช่อง
ตัดออกตัดออก
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องข้าวแคสด้วยนะครับ
ไม่มีแล้วช่างมัน
<laughs>
ตัดออกด้วย
แคลครับ ไม่ตัดไม่ตัด โอเคตัดก็ได้อ่ะวันนี้มาเข้าเรื่องดีกว่าโจ๊กเกอร์มันจะมี skill passive ติดตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลุกเลย ตอนนี้ก็หนึ่งนาทีครับผม อืม โอเคลุกได้ โอเคทุกคนผมเพิ่งรู้ว่าผมลืมดู item <laughs> มาผม skin item แรกผมคือออกดาบนี่ผมไบเกอร์สปริงนะครับ อ่ะแล้วก็รองเท้าเร็ว แล้วก็ดาบสายฟ้าครับผม แล้วก็เคียวป้องกันตาย เพราะโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่ารู้จะตายเมื่อไหร่ก็ อันนี้คือคือแบบว่าเจาะเกาะนะครับ อันนี้คือดาบแดงครับผมบอกเลยว่า ซึ่งโจ๊กเกอร์เวลาที่ skill หนึ่งคือการยิงหม้อไฟพญานาคครับ ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยมันก็จะเหมือนสองของย้อนเนี่ยเพียงแค่คุณเล็งให้โดนนะครับ เนี่ยก็อย่างนี้แล้วเราก็ยิงเป้าไฟพญานาค skill สองคือการเคลื่อนที่หนีศัตรูครับโจ๊กเกอร์เนี่ยโดน damage ตัวตีก็คือกระโดดเข้าใส่ครับผม ซึ่ง passive เราจะเห็นตอนที่โจ๊กเกอร์เนี่ยเวลาที่ใช้ skill สองดูนะ passive ของมันคืออะไร passive ของมันคือบอกว่าโดนโจมตีนี่เองอะ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นโจ๊กเกอร์นะครับ patch ล่าสุดเดี๋ยวพวกเราจะมารีวิวว่าโจ๊กเกอร์ตอนเนี้ย ควรออก item อะไรบ้าง ครับผมซึ่งเดี๋ยวเราขอหยุด train ก่อนนะครับ <laughs> item แรกนะครับนั่นก็คือดาบแดงผมสมมติค่าคุณเยอะเกมไม่ได้คุณขายเคียวทิ้งเลยครับ แล้วก็ออกดาบแดงที่อ่ะ ส่วนต่อไปเราก็คืออันนี้ผมก็คือนี่เลยครับกล่องของที่มีคือของเกาะ ออกคือออกตายเกิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดตายไปไหนส่วน ของเวทต้องออกครับจุกเวทค่าเลขตำแหน่งป่าต้องออกเออนี่ผม ต้องออกนี่เลยนะครับ เนี่ยธนูความจริงคุณจะออกอันนี้ก็ได้นะขวานหรือว่าดาบนี่ก็ได้นะครับเอามั่วรู้ตามสบายใจเลย <laughs> ซึ่งอันนี้นะครับว่าจะโจ๊กเกอร์ออกของอย่างเงี้ย มันจะแบบว่าผิดกฎไงเพราะโจ๊กเกอร์ก็เป็นตัวละครที่แบบว่าไม่แรงเหมือนกับจอหรือว่าเออคาเฟนี่ที่ผมรีวิวนะ นะครับกดแรงครับผมกดแรงแล้วก็ ซึ่งเนี่ยนะคะเวลาที่ตดต้นเกมนะคะโจ๊กเกอร์เฮ้ยแบบว่าเราไม่แรงแล้วก็เปลี่ยนเป็นหนอกอาศัยฟ้าสอนก็ได้ ส่วนไอเทมที่ควรออกเลยก็คือไอ้ข้าวมาทำไมเนี่ย ก็คือนี่
แครี่เหรอ
ใช่ครับผมตำแหน่ง carry นั่นเองยูฮูบ้องไฟพญานาคครับ
เอามันขึ้นดิ
ไอ้ข้ามากลัวได้ไหม
เอามันขึ้นก่อน
โอเคทุกคนคลิปนี้ของเราก็สวัสดีครับ ยิงผมยิงเล่นจิ้วยิงเล่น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 ปังไฟพญานาคยิงเล่น บายบาย solo queue